ก็ถือว่าเป็นที่ชัดเจนจาก Event State of Play ล่าสุดนะครับว่าทาง Capcom ยังเดินหน้าโปรเจกต์ Remake ต่อไป และเกมทำใหม่ที่เราจะได้เล่นกันในวันที่ 24 มีนาคมปีหน้าก็คือ Resident Evil 4 Remake ที่ได้ Leon กลับมาเป็นตัวเอกอีกครั้ง เอาละวิดีโอนี้ The Moof ก็เอาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวเกม แล้วก็ข้อสังเกตจากในวิดีโอตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งก็จะมีประเด็นเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้อยากรู้เนื้อเรื่องในตอนนี้ ก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ Resident Evil 4 เกิดขึ้นในปี 2004 หรือว่า 6 ปีหลังจากเหตุการณ์ใน Raccoon City ฉะนั้นรอยต่อระหว่าง 2 ภาคจะทำให้เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวละคร โดยเฉพาะการเติบโตขึ้นของลีออน รวมทั้งฝีมือและความเชี่ยวชาญที่ผ่านการฝึกฝนสำหรับต่อกรกับอาวุธชีวภาพของเขา จากข้อมูลบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่รอดมาได้จากเมืองแรคคูนจะถูกเรียกเข้าหน่วยพิเศษที่มีอดัมเบรนฟอร์ดเป็นผู้ดูแล ซึ่งหมายความรวมถึงลีออนด้วยนะครับ ฉะนั้นคนที่เข้ามามอบหมายภารกิจช่วยเหลือลูกสาวประธานาธิบดีคนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งอดัมที่เป็นหัวหน้าพระเอกโดยตรง หรืออาจจะเป็นตัวประธานาธิบดีเกรแฮมเองเลยก็ได้ คือผมไม่ชัวร์นะครับ เพราะพอไปเปิดเทียบดูโมเดลประธานาธิบดีเกรแฮมใน Resident Evil Infinite Darkness ก็ไม่คล้ายกันมาก แต่พอดูเทียบกับอดัมเบรนฟอร์ดก็ก้ำกึ่งอีก ฉะนั้นก็เอาเป็นว่าไม่คนใดก็คนหนึ่งเนี่ยแหละครับเกร็ดความรู้เพิ่มเติมก็คืออดัมเบนฟอร์ดได้กลายมาเป็นประธานาธิบดีใน Resident Evil ภาคที่ 6 ด้วยนะทว่าชะตากรรมของเขาก็จบไม่สวยสักเท่าไหร่ ส่วนเรื่องราวของเชอรี่เบอร์คินที่ลีออนกับแคลร์ช่วยเอาไว้ก็ถูกส่งต่อให้กับดรซิมมอนเป็นคนดูแลต่อไปครับ ทีนี้ในตัวอย่างถ้ามองเป็นภาพรวมเราจะรู้สึกได้ว่าโทนภาพและบรรยากาศนั้นดูสยองขวัญ ดูมีความหม่นหมองมากกว่า Resident Evil 4 ในเวอร์ชัน Original อย่างชัดเจน มันจะให้ความรู้สึกถึงความผสมผสานระหว่างภาค 2 Remake กับ Resident Evil Village เลย ซึ่งผมว่าดีนะ น่าสนใจแล้วก็ทำให้ตัวเกมน่าเล่นขึ้น เพราะเมื่อบรรยากาศเปลี่ยนประสบการณ์ที่ได้ก็คงจะแตกต่างไปจากเดิม แอชลีย์ เกรแฮมปรากฏตัวในชุดที่แปลกตาออกไปครับ แต่ถ้าลองไปค้นข้อมูลดูก็จะพบว่าดีไซน์เริ่มต้นของตัวละครนี้ก็สวมชุดคล้ายๆกันเลยครับ ที่แตกต่างกันก็จะมีแค่เวอร์ชันเบต้าผมจะยาวกว่า แล้วก็มีเข็มขัดที่รัดเสื้อคลุมเอาไว้ นั่นก็เท่ากับว่าการรีเมคภาค 4 ทางทีมสร้างได้หยิบเอาชุดต้นตำรับมาใช้จริงในที่สุด ในแง่มุมของเนื้อเรื่องในภาคที่ 4 ก็คือลีออนจะต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกลในประเทศสเปนเพื่อตามหาแอชลีย์ที่ถูกลักพาตัวไปโดยลัทธิลอสอิลูมินาดอสกลุ่มคนที่ติดเชื้อปรสิตลาสพลากัสที่นำโดยออสมันแซดเลอร์เป้าหมายของเขาก็คือการฝังเชื้อปรสิตดังกล่าวให้กับแอชลีย์นะครับแล้วก็ค่อยปล่อยเธอกลับบ้านเพื่อให้เธอแพร่เชื้อให้กับพ่อ ฉะนั้นถ้าพ่อที่เป็นผู้นำอเมริกาตกอยู่ภายใต้อำนาจของปรสิตที่แซดเลอร์สั่งการได้ เขาก็จะถือครองอำนาจมหาศาลเอาไว้ในมือได้เลยนั่นเอง
I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running.
อย่างไรก็ตามในตัวอย่างเราจะเห็นซีนที่แอชลีย์เดินทางไปตามลำพังในป่าด้วยครับ ซึ่งอันนี้จะไม่มีในเกมภาคต้นฉบับแน่นอน เพราะเราจะควบคุมเด็กสาวได้ในฉากปราสาท มันก็เลยมีความเป็นไปได้ที่เราน่าจะได้รับรู้แง่มุมเนื้อเรื่องใหม่ๆที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน โดยเฉพาะช่วงที่เด็กสาวเอาตัวรอดในป่าครับ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นตอนที่เธอหลุดรอดออกมาได้ชั่วคราวแล้วก็พยายามจะหลบหนี หรืออาจจะเป็นตอนที่หลงอยู่ในป่าและถูกจับตัวในภายหลัง ซึ่งการนำเสนอ gameplay และเนื้อเรื่องที่เพิ่มเติมเข้ามาให้แบบนี้นะครับทาง Capcom ก็เคยทำมาแล้วใน Resident Evil ภาคที่ 2 Remake เช่นตอนที่เราได้เล่นเป็น Sherry Birkin นั่นเองเกร็ดความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือนักแสดงที่มาเป็นต้นแบบให้กับแอชลีย์นั้นมีชื่อว่าเอลล่าเฟรยาคุณผู้ชมที่โดนตกก็แวะไปติดตามกันได้นะครับทั้งใน IG แล้วก็ใน Twitter ของเธอตามนี้เลยครับ ลีออนเดินทางมาจนได้เจอกับบ้านร้างหลังแรกผมเดาว่าเนื้อเรื่องตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถูกปรับใหม่ให้แตกต่างออกไปคือแทนที่จะมาถึงช่วงบ่ายๆแต่เนื้อเรื่องอาจจะปรับให้มาถึงช่วงเช้ามืดแทน feeling ก็จะคล้ายกับตอนที่อีธานหนีออกจากรถแล้วก็ไปโผล่บริเวณหน้าผาพร้อมกับเห็นหมู่บ้านในช่วงเช้าตรู่พอดีเพิ่มเติมอีกอย่างก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ2คนที่มาส่งลีออนก็น่าจะมีซีนของพวกเขาด้วยเหมือนกันผมว่าเขาน่าจะตายหลังจากที่แยกกับพระเอกแล้วเรามาเจอพวกเขาอีกทีในตำแหน่งที่มีการจุดเผาไฟบริเวณกลางหมู่บ้านตามภาพนี้เลย ลูอิสเซราปรากฏตัวให้เห็นในตัวอย่างทั้งยูนิฟอร์มแล้วก็ปืน Red Nine ที่เป็นปืนประจำตัวของเขาลูอิสเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่พระเอกได้เจอระหว่างทางครับซึ่งเขามีข้อมูลสำคัญและความลับบางอย่างซ่อนอยู่อีกทั้งเขายังเป็นคนบอกเบาะแสเกี่ยวกับที่ที่เด็กสาวถูกคุมขังเอาไว้
You, amigo. I overheard one of the villagers talking something about the president's daughter in the church.
ฉากต่อมาจะตัดเข้าสู่ภายในบ้านนะครับพร้อมกับใบหน้าของชาวบ้านที่ติดเชื้อลาสพลากัสเดาว่าชาวบ้านคนนี้อาจจะเป็นกานาโดคนแรกที่พระเอกต้องต่อสู้ด้วยและมันทำให้ลีออนเริ่มเอะใจแล้วว่าหมู่บ้านนี้มีบางอย่างผิดปกติจริงๆจากนั้นก็เป็นซีนที่แสดงให้เห็นตัวละครในผ้าคลุมนะครับพร้อมกับโซ่ที่ห้อยโลหะที่มีรูปร่างเป็นสัญลักษณ์ของลัทธิลอสอิลูมินาดอสซีลอตคือกลุ่มชาวลัทธิที่ปรากฏตัวเป็นผู้ติดตามรามอนซาลาซาหนึ่งในบอสใหญ่ของเกมภาคที่4นะครับทว่าเรายังไม่เห็นรามอนในตัวอย่างอันนี้นะครับอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าประวัติของรามอนในแง่ของบรรพบุรุษของเขาจะช่วยทำให้เราเข้าใจที่มาของเชื้อปรสิตอันนี้มากขึ้นและอาจจะช่วยอธิบายที่มาที่ไปของเมกะไมซีสกับความเกี่ยวพันกับอัศวินยุคกลางที่เราได้เห็นจากเอกสารใน Resident Evil Village อีกด้วยเนื่องจากแม้จะมีไทม์ไลน์ห่างกันกว่า 20 ปีแต่พื้นที่ที่เกิดเรื่องก็คือประเทศในทวีปยุโรปเหมือนกันฉะนั้นข้อมูลในเรื่องเพิ่มเติมบางอย่างเกี่ยวกับเชื้อโมก็น่าจะถูกใส่เข้ามาในเบาะแสในเกมภาคนี้ด้วยก็เป็นไปได้ เอดานั้นมาในชุดใหม่ที่ดูคล่องตัวดูพร้อมปฏิบัติภารกิจมากกว่าชุดดั้งเดิมของเธอนะครับทั้งนี้แง่มุมของเอดาผมว่ามันอาจจะมีปมเนื้อเรื่องบางส่วนที่แตกต่างไปจากเดิมเช่นกันเพราะถ้าเราย้อนกลับไปในภาคที่2ลีออนไม่อาจช่วยหญิงสาวเอาไว้ได้ส่งผลทำให้เธอตกลงไปด้านล่างในตอนที่สถานีวิจัยใต้ดินกำลังพังถล่มลงมา
Hold on. I think I can.
Forget it.
Shut up, I've got you.
It's not worth it.
Don't do this.
Take care of yourself, Leon.
No!
เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่ฝังใจพระเอก เพราะเราจะสังเกตจากคำพูดในตอนช่วงท้าย trailer ได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าเขาสามารถลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นสักวินาที ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในใจมันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ นั่นแปลว่าการพบกันของ2ตัวเอกจะไม่เหมือนในเวอร์ชันต้นฉบับที่ลีออนจะโฟกัสไปที่ภารกิจของเอดากับข่าวลือที่เขารู้มาว่าเธอร่วมมือกับเวสเกอร์ทว่ามันคงเป็นซีนที่ซับซ้อนแน่นอนนะครับ จะโกรธก็คงโกรธไม่ลง แต่จะดีใจก็อาจจะไปไม่สุดเช่นกัน ท้ายสุดก็ต้องรอดูนะครับว่าทีมเขียนบทภาครีเมคจะวางฉากพบกันออกมาเป็นแบบไหน
Long time no see.
Ada. So it is true.
True? About what?
You, working with Wesker.
I see you've been doing your homework.
ซีนบนเรือที่ลีออนนอนหมดสติไปก็น่าจะเป็นตอนที่เอาชนะ monster ปลายักษ์เดลลาโกลงได้แล้ว ซีนนี้ก็อาจจะเป็นการสะท้อนสภาพร่างกายของพระเอกเมื่อถูกฉีดเชื้อปรสิตเข้าไป เพราะภาพถัดมาก็คือเมนเดสนะครับนักบวชที่ยอมอุทิศตนให้กับแซดเลอร์ โดยเฉพาะการน้อมรับปรสิตที่ถูกปรับแต่งพันธุกรรม ให้ host นั้นยังมีสติและก็สามารถควบคุมการกลายร่างได้ดั่งใจ เมนเดสเป็นตัวละครที่ทรงพลัง แล้วก็ยังเป็นผู้ที่ฉีดลาสพลากัสให้กับลีออนอีกด้วย ซีนต่อมาเราจึงได้เห็นลีออนมีอาการตกใจในสภาพที่เขาเป็น ได้เห็นดวงตาของแอชลีย์แล้วตามด้วยกานาโดด้ามขวาน ที่เป็นคนตัดโซ่ให้2ตัวเอกหนีรอดจากการจับกุมตัวมาได้
Now!
สัญลักษณ์มือสี่ทิศอันนี้ก็เป็น Easter egg สำคัญที่เชื่อมโยงไปยังลัทธิมาเธอร์มิรันดาในภาคที่ 8 เพราะมันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากๆเลยครับ คำพูดของแซดเลอร์นั้นบอกว่าแกได้รับร่างกายที่พิเศษประดุจพรของพระเจ้า มันจะเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ ซึ่งก็เป็นการยืนยันว่าลีออนกับแอชลีย์น่าจะติดเชื้อตามเนื้อเรื่องต้นฉบับ ส่วนข้อมูลในเชิงของ gameplay เท่าที่ผมทราบก็คือ เกมภาคนี้จะใช้รูปแบบและมุมมองแบบเดียวกับภาค 2 Remake ส่วนแพลตฟอร์มที่ลงก็จะมี PC กับคอนโซล Next Gen ทั้ง Xbox Series และก็ PlayStation 5 ครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอนี้แล้วนะ ท้ายสุดก่อนจากกันไปนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT ทั้ง PC โน้ตบุ๊กหูฟัง เมาส์ คีย์บอร์ด ปรินเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมที่อยากได้อุปกรณ์ IT ราคาเหมาะสมก็แวะเข้าไปตรวจสอบสินค้า เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เว็บไซต์ advice.co.th นะครับที่สำคัญถ้ากดสั่งซื้อแบบออนไลน์ ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้ด้วย ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทั้งเลนส์ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นนะครับลดอาการสายตาเมื่อยล้ากับวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแรงทนทานเหมาะกับสายเกมเมอร์นะครับคุณผู้ชมที่อยากได้แว่นกรองแสงดีๆเท่ๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Ophtus นะครับที่สำคัญใช้ Code The Moof มีส่วนลด100 บาทด้วยนะเอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
Condor 1 to Roost. I've located Baby Eagle.
Guess you, me, picked the wrong spot to vacation, eh?
You will receive our most sacred body. It begins now.
If I could just forget what happened that night. The pain. Even for a second. This time, it can be different. It has to.
プレイステーション。